เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมตู้ลำโพงนะครับเพื่อนๆ เป็นตู้ลำโพง อเนกประสงค์ใช้บลูทูธ MP3 ใช้ทั่วๆไปนะเพื่อนๆนะ ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดนะเปิดสวิตช์ไม่ติดเสียบปลั๊กเข้าไป ก็ไม่ติดเออ หมายว่ามีแต่ไฟโชว์ตรงนี้นะให้แจ้งสถานะว่าไฟเข้ามาแล้วแต่ มันไม่ติดมันไม่ทำงานนะปกติต้องมีไฟเป็นแสงอะไรขึ้นมาให้เราโชว์ให้เราเห็นกว่านี้ ยี่ห้อก็ตามนี้นะเพื่อนๆนะปากลำโพงก็ประมาณแปดนิ้ว มาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าอะไรเสีย เราขันน็อตออกแล้วนะเพื่อนๆเบื้องต้นวิธีตรวจเช็คเดี๋ยวจะพามาเช็คนะเพื่อนๆนะ เบื้องต้นเราก็มาเช็คว่าไฟมีไหมเวลามันชาร์จเข้ามาเนี่ยมันแสดงสถานะว่าชาร์จอยู่แต่ ไฟมัน มีเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ไหม บางทีชาร์จอยู่แต่จ่ายไม่ออกก็มีนะเพื่อนๆนะ วัดเลยนะอ่าทำงานคนเดียวดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ มีไฟไหมอ่ามีไฟนะเพื่อนๆเนี่ยนะ วิธีแบบไม่ง่ายนะเพื่อนๆนะ จุดที่สงสัยตอนแรกก็คือน่าจะเป็นสวิตช์นี่นะ เราจะใช้วิธีวัดเป็นวัดโอห์มก็ได้หรือแบบง่ายๆเราใช้เป็นโลหะ โลหะไขควงที่เป็นโลหะนะเพื่อนจิ้มข้ามระหว่างนะ ขั้วสวิตช์สองขั้วนี่นะนี่นะ สวิตช์ตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่นี่ถ้าอยู่ข้างบนนะ เราอยู่ในท่าเปิดแล้วถ้าเครื่องไม่ขัดข้องมันก็คงใช้ได้นะ อันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆ แบบง่ายๆถ้าเราจิ้มแล้วมีปฏิกิริยามีไฟติดไฟอะไรก็ สวิตช์มีปัญหาเอาในจิ้มเลยนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันนะ จึ๊บ นั่นเห็นไหมเพื่อนๆนั่นไง
Bluetooth.
นั่นไง มันติดขึ้นมาเลยแต่เราเอาออกก็คือคล้ายๆว่ามัน มันไม่ขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ขาดร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเอาออกมันทำไมไม่ดับก็เพราะว่าอยู่ในท่าติดแล้วมันอาจจะอาร์คเข้าไปหากันพอดี เปิดใหม่เปิดใหม่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยไม่ติดอีกแล้วจิ้มดูใหม่นะเพื่อนเพื่อความแน่ใจ ปั๊บ จิ้มนานเห็นไหมเพื่อนสรุปนะ เดี๋ยวจิ้มมันมีเสียงอยู่ที่ จิ้มก็คือ
Bluetooth.
ช็อตข้ามขั้วสวิตช์นะเพื่อนๆนะนะเห็นไหมติดแล้วตอนนี้เรารู้แล้วเรามั่นใจแล้วว่าสวิตช์เสียแล้วก็ไปหามาเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะ แต่เราคงไม่เปลี่ยนให้ดูหรอกนะแต่เราจะมาชี้จุดเสียให้เพื่อนๆดู วิธีการเวลาเราตรวจเช็ค เนี่ยไอ้ตรงที่มันยากคือตัวชี้ว่าตัวไหนเสียวิธีหาตัวเสีย ถ้าเรารู้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะเพื่อนๆนะ ก็ไปหามาเปลี่ยนก็คงจะได้เลยนะนี่ที่มันติดค้างอยู่ก็คือหน้าสัมผัสมันคงติดบ้างไม่ติดบ้างนะพอมีมากระตุ้นไฟก็วิ่งได้ แต่เราปิดเปิดใหม่แล้วมันก็ไม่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 ติดอ่าเรารู้แล้วนะเพื่อนๆแนะนำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะแต่จะไม่ได้เปลี่ยนให้ดู เพราะว่ามันคงไม่ยากนะวิธีเปลี่ยนก็คือ ไขควงแบนเนี่ย นะเพื่อนๆปากแบนเนี่ยแค่ขึ้นข้างบนนะ แล้วก็เปลี่ยนเลยก็คือจบนะเพื่อนๆนะ เปลี่ยนแล้วจบเลย